จั่งแซ่บค่ะ ป้า แซ่บ <laughs> นี่แหละ
คือทางเดียวกูจะปวดเคีรื่อง
สบายด สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ
ไอ้ตัวหนูนะ
มื้อนี้ก็มาพบกับปูนาสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้อง
หนูตัวชา หนูชา
มื้อนี้ก็สิไปเลี้ยงงัวกับทีมงานเนาะพี่น้อง ไปกับสาวเตย
สบายดี
บ่าวลินเนาะพี่น้องบ่าวลินจักอยู่ไสเนาะ
สบายดี
อ่ะ สบายดีบ่าวลิน
แดดเอ้ย สบายดี
หมวกก็บ่ใส่เนาะ มื้อนี้เป็นหยังคือบ่ใส่หมวก ป้า ลืมหมวกมาเนาะพี่น้อง ปกติเพิ่นก็ลืม เพิ่นก็ใส่หมวกเนาะ
ใช่
เพิ่นลืมหมวก ไปเลี้ยงงัวได้บัดนี้ พู้นแหละ ไปเลี้ยงอยู่โคกอยู่ป่าเนาะพี่น้อง
ห้องนี่คือ ห้องนี่ไป มาขอไป
สาวปูกะหยุดดำนาได้หลายมื้อเติบแน่เนาะ จักโปมน้ำกะตาย อีกอย่างฝนกะบ่ตกรินมาเนาะ กล้ากะเหี่ยวแห้งเบิดเนาะพี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนาดินควันกุ่มๆเนาะพี่น้อง แห้งโคกนี่เนาะ นี่หลักฐาน งัวก็บ่ค่อยมีหญ้าให้กินดอกเนาะ
เหลือแต่กระดูก
<laughs> งัวก็เหลือแต่กระดูกนี่แหละ กระดูกข้างเนาะ
ไม่ว่าเนี่ยเตอไม่ติดเครื่องโกโก้ให้น้องกระดูก
ปีกายยังไคกว่านี้เนาะ มีหญ้าให้กินเนาะ อันนี้มันอยากมาแต่ไฮ่นาเนาะ ไล่ขึ้นโคกหา 2-3 ชั่วโมงก็ลงมาเลยเนาะ คิดฮอดหญ้านะไฮ่นา
แต่กูเป็นง่วงกูสิกินหมดแต่แค่นี้
แม่นหยังเกาะ เว้าใหม่ดู
ว่าก็ค่อยเป็นง่วงก็สิกินหญ้าแถวนี้ เขาสิบ่ไปค่ะ
เจ้าคิดว่ามันสิแซ่บบ่นี่คะ
ใช่
ลองกินเบิ่งดู มันก็บ่แซ่บแล้ว มันเป็นหญ้าเกิดแต่หึงนะ มันบ่แซ่บดอก งัวมันบ่กิน มักกินแต่หญ้าอ่อนๆ
งัวก็แค่บ่ค่อยมีหญ้า
เจ้าสิกินบ่ข้าวดีดอกซะ ห่าน มันก็บ่แซ่บแหละ งัวมันก็เลือกกินคือกันแหละ
อ่อนกว่ากัน
ต้อนฝูงงัวเข้ากันเนาะ บางทีก็ไปนำกัน บางทีก็แยกกัน งัวก็ได้เนาะ เดาใจบ่ถืก ไปนำฝูงดีๆก็ลักไปงัวเนาะ
ไปกูละกูอ่อนเยอะ
อบอ้าวเนาะ ก้อนเมฆก็หลายเติบอยู่เด้มื้อนี้ค่ะ งัวก็บ่อยากข้ามห้วยไปฟากเบื้องนั้นเนาะ เพิ่นก็ยืนเฝ้างัวอยู่เนาะ เหลือน้ำน้อยหนึ่งเนาะนี่ พอได้ให้งัวกิน อันนี้เพิ่นก็โปมขึ้นไปดำนาเนาะ
พ่อใหญ่มาจับ นั่นพ่อใหญ่เพิ่นมาปะ เอ้า พ่อใหญ่เพิ่นน่ะเพิ่นเลี้ยงงัวผู้เดียว เอ้า
แห้งแล้งอีหลีเนาะ งัวกำลังสิขึ้นไปกินหญ้าอยู่เทิงพู้นเนาะ บ่อนที่เคยกินหญ้านั่นแหละ งัวหลายเจ้ากะสีลายๆเติบเนาะ อันนี้ก็ฮอดบ่อนเลี้ยงงัวแล้วเนาะ สิพามาเบิ่งก้าเจ้าของนาเนาะ ป้า นี่ เหี่ยวแห้งเบิดเนาะ ฝนบ่ตกหลายมื้อเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้ก้าแบบเหี่ยวเซาแฮงอีหลีเนาะนะ พู้นบ่อนพู้นเนาะ บ่อนสาวปูเลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง ก็สิมารัดอันตะกร้าไว้เนาะ ย่านงัวลงก้าเพิ่นเนาะ บ่แดดแต่ว่าอบอ้าวนะพี่น้อง คือฝนสิตกนี่เนาะ น้ำส้างเนาะพี่น้อง เพิ่นสระเลยเนาะ สามารถกินได้เสยเลยเนาะ งามดีเนาะ
ขึ้นใหม่เลยดิ
โอ้ บ่อยากถือน้ำมานะบัดนี้
บ่อยากถือน้ำดอก อยากกินน้ำแห้งๆนี่สามารถกินได้เนาะ
เขาอืดจังเลยเนาะ บ่ค่อยไปกับเขา
เฮ็ดฮั้วดีกว่านี้บ่เนาะ
ผู้บ่อืดตอนนั้นไม่ใช่ตัวลงทันตัว
แต่เก่างัวมากินได้นี่เนาะ บัดนี้แหละสิได้กินน้ำในนี่แหละ บ่ได้ถือน้ำมาก็สิได้กินในนี่แหละเนาะ
มีเรียบร้อย
จอกก็มีนี่ เตรียมกินน้ำในนี่เนาะ โอ้ย ใบตองก็บ่อึดนี่ เป็นสุ่มมันเลยออกบ่อเนาะ น้ำก็ได้ โอ้ย แดดก็แดดเนาะ ผู้เด็กน้อยทางหลังจักเฮ็ดหยังเนาะ
กินโทรทัศน์
โอ้ย เห็นกล้องบ่ได้เนาะ
เจ้าเอ้ย
เอ้า บ้าไปแล้วคนหนึ่งเนาะ <laughs> บ้าโต แห้งแล้งนี่เนาะ แดดก็แดด มาเลี้ยงงัวถือหยัง จะถือหยังแน่
น้ำกับข้าว ข้าวดีดอก
ข้าวดีดอก ข้อยแฮงบ่ได้ถือข้าวถือน้ำเลย วันนี้ก็ถือน้ำเนาะ
ก็มาขอ
ซื้อมาได้นะข้าวอะ
จะถือมาเลยล่ะ อยากอะไรก็กินเลย ป้า แดดแจ่มเลยบัดนี้
แดดกำลังมืด ฝนตก
ตกก็ตกบ่แฮงนะฝนนี่
ตำข้าวเลย
เพิ่นกินหญ้าเพิ่นก็สิอยู่เนาะ อยู่ก็อยู่ไปซั่นแหละ อีกบ่โดนก็แตกฝูงเนาะ เพิ่นกำลังหิวหญ้า เพราะว่า 10 โมงจั่งได้ปล่อยงัวเนาะ บางมื้อก็ 9 โมงเนาะ บางมื้อก็ 10 โมง แล้วแต่ แล้วเวียกช้าแล้วเวียกไวเนาะ ไปลัดงัวเนาะบัดนี้ ไป ไปกับเด็กๆ เป็นหัวหน้าเด็กน้อย <laughs> เจ้าแฮงบ่ใส่หมวกเจ้านะ
มันต้องเท่
บ่ใส่หมวกจังเท่ อุ้ย แดดก็แดดยังว่าเท่อยู่
โอ้ น้ำช้างน้อยโอ้ย
งัวก็บ่อยากอยู่ปานใดเนาะ มันหลายโตเนาะ พื้นที่ก็แคบๆ เนาะ งัวก็สิลงไปกินน้ำเนาะพี่น้อง กินน้ำแล้วก็สิลัดเพิ่นขึ้นมาเนาะ พู้นถ้าพู้นก็บ่อนอันเขาเจ้าหว่านข้าวเนาะ บ่ให้ไปใกล้ข้าวเขาเนาะ จักหน่อยมันสิหอมกลิ่นข้าวเลย มันสิไปกัดข้าวนาหว่านเนาะ นาเพิ่นกะไถหุดไว้เนาะ เพิ่นบ่ได้มานอนนาเนาะ เพิ่นมีนาหลายทุ่งหั้นนะพี่น้อง กินส้มเนาะ นั่งท่างัวเนาะ ลัดงัวนี่ บ่ได้ถือข้าวมาเนาะ ถือแต่บ่าวลินผู้เดียวเนาะ เพิ่นอยากกินข้าว นี่ กินหมากข้อเลยนะพี่น้อง
กินทำไม
ก็จังซี่แหล้วเนาะ พากันกินส้ม
ทั้งเผ็ด
สาวเตยเป็นคนตำแจ่วเนาะ มาเด้อพี่น้อง
เนาะ ไปกินนี่ดิ แม่ผมครบ
นี่
ครบบ่ คุณน่ะ คุณเอ้ยนี่ดอกคุณน่ะ
โอ้ <laughs> ผู้ภาคอะจัง
เขาว่าอีเตยได้
แซ่บบ่ลิน กินส้มพร้อมแหนมงัวไปพร้อมเนาะนี่
ทั้งเค็มทั้งเผ็ด เอามึงเอา
ทั้งเค็มทั้งเผ็ดว่าซั่นเนาะ
เค็มพร้อม เผ็ดพร้อม
ย่องเอาสาวเตยแหน่ เจ้าไหนเราบ่ตำให้กินเด้อเนี่ย
อย่าติเป็นไร มันกินได้ล่ะ
เป็นจั่งใด เผ็ดบ่
แซ่บ
แซ่บ บ่ถือขาตั้งกล้องเนาะ ขาตั้งกล้องก็พาแต่โทรศัพท์ล้ม แซ่บ กินมะขอก็อึมหลุดอึมหลุดเนาะ
กินไวโพด จนมันพานะคอตำก็ลงเลยๆ ได้เตย
บัดอื่นยานะ คืออื่นยากอื่นซาเนี่ยเนาะ
ลงคอไหลหลุดไหลหลุด
<laughs> อื่นมะขอไหลหลุดไหลหลุดพุ่นล่ะ
อันนี้ เออ เออ มันได้นาน
แซ่บ กินตังกะพร้อม ผู้เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะ
โอ้ย เตยก่อน
ยกโป้เฮ็ดหยัง เยี่ยม
แท็กซี่ ก้อย
แถมโป้ แถมซี่ แถมก้อย กินทั้งกามยังแซ่บนะ
ไหนมัน
เป็นหยังคือบ่อื่นนายมัน แหนมงัวไปพร้อมตา
พอแล้ว
มาเด้อ
พอแล้ว
ผู้หยอกกล้องก็หยอกเนาะ
เขาจะทำ จะตัดผมแทนอ่ะ
นี่
ดูไหม
ไปอยู่คนป่าดู
แซ่บ แซ่บบ่ มื้ออื่นกินอีกบ่ แซ่บจนบ่ปากเนาะพี่น้อง นี่
เนาะ
เป็นอะไร หมากค้อบ่ลง สัตว์แงกๆ ลงหรือบ่ลงหมากค้อ
ลงอยู่
ลงอยู่ จักว่าเต็มท้องแล้วบ่จัก
จ้ะ
เพียงคอแล้วบ่จักหมากค้อเนี่ย
กำลังหางัวถือ
ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนเนาะ แซ่บอีก
เราไปฮ้อนท้องบัดนี้ เอ้า
เอาข้าวมาจ้ำไว้ไว้ เอาข้าวมาจ้ำ เป็นไง เอาคน
ฮ้อนท้อง
ฮ้อนท้อง กินข้าวบัดนี้ <laughs> มาเด้อพี่น้อง กินข้าว นี่ จ้ำแจ่วอันนี้เลยเนาะ แจ่วผงนี่แหละ แซ่บ ลองจ้ำดูแซ่บเด้อลิน
อยากน้ำบ่เค
กินหมากค้อฮ้อนท้องเนาะ จ้ำข้าวลงไป แซ่บเลย กินหยังก็แซ่บ มาโคกมาป่า มาเด้อพี่น้อง
บ่มีของกินเลย ถือข้าวเดียวมา
ของกินบ่มีก็จ้ำอันนี้แหละเนาะ เพิ่นถือข้าวผู้เดียวเนาะ เพิ่นอยากกินข้าว โอ้ย อย่าหยอกกล้องเด้อ เพิ่นหยอกกล้องเนาะพี่น้อง
แค่เขาคือข่าวเลยว่ะ
อันยิงใส่ซะ
เนี่ย
ตังเผ็ดตังแซ่บค่ะ ป้า แซ่บ <laughs> นี่แหละพระเอกในช่องเนาะ เริ่มสิมีผลงานเลยแหละ <laughs> สะเตยเล่นโทรศัพท์เนาะ
หมดกัน เจ็บท้องแล้วเฮ้ย
อะไรก็แซ่บเนาะ โอ้ย ปั่นข้าวสิเบิดเลยนี่ เกลี้ยงตับบัดนี้ เกลี้ยงไอ้แย่
แจ่วบักลายมึงเนี่ย ว่าแจ่วบ่แซ่บ เด้อ ตอนบักพริก
<laughs> เอาไปกินกับอัน
ใบละมุง
มะข่อต่ออีก ใบละโมงก็กินได้ไป ไปหางัวต่อเนาะบัดนี้ ผูกงัวก็ลงไปหลุมพุ้นเนาะ
จ้ำๆ คำสุดท้าย
ก็พากันไล่เอางัวเนาะ งัวก็อยากเมือเนาะ มีแต่เที่ยวเข้าป่าเข้าดงเนาะ เข้าป่าเข้าโคกเข้าดอนนั่นแหละ กองนั่น กองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะ กินอิ่มแล้วก็ไปหาไล่งัวลัดงัวเนาะ จักหน่อยก็ไล่งัวลงเลยเนาะ มืดครึ้มแฮงนี่เนาะ มาลุ้นกันว่าฝนจักสิตกบ่ตกเนาะ มื้อนี้ก็ได้ บางทีตกหยิๆ แต่ว่าทางอื่นแฮงก็มีเนาะ คาดเดาบ่ถืกคือกันเนาะ แล้วฝนก็ตกลงมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตกแบบหยิๆ หยะๆ เนาะพี่น้อง
โทรศัพท์ก็ใกล้สิเปียกแล้วพี่น้อง
ใกล้สิไล่งัวเมือแล้วเนาะ สาวปูก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ และก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปในเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กดกระดิ่ง